อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักของสมาชิกสหกรณ์ แต่ยังขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนอัตราดอกเบี้ยต่ำในการประกอบอาชีพ กองทุนพัฒนาสหกรณ์จึงได้เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนอัตราดอกเบี้ยต่ำ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ลดต้นทุนในการประกอบอาชีพ สหกรณ์การเกษตรเมืองหนองคายจำกัด กู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ จำนวน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท จัดสรรให้สมาชิกกู้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ราย เพื่อเป็นทุนไปประกอบอาชีพด้านการเกษตรและปศุสัตว์
ค่ะสำหรับโครงการพัฒนาอาชีพเนี่ยได้เงินมาก็มาเลี้ยงไก่งวง มีเป็ดเทศแล้วก็ มีมีหมู มีหมูอยู่ค่ะ การพัฒนาอาชีพเฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮามีรายได้เสริมขึ้นนะคะสี่เดือนนี้หมูก็เอาออกได้แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้เลี้ยงปลานำแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นพร้อมนะคะ มีไม้ประดู่ไม้หยังหลายอย่างนะคะ แล้วก็เลี้ยงแกะพร้อมค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับเงินกฟสนะครับ ผมกับมาต่อยอดอาชีพผม ก็คือได้มาปรับปรุงจาก ไร่อ้อย มาเป็นไร่มันเนี่ยครับไม่เป็นสวนยาง ยางนี่ ก็เป็นเงินใส่ในครัวเรือนครับให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนไอ้พวกมันพวกอ้อยนี่ ก็เป็นเงินก้อนแต่ละปีนะพอได้ใส่หนี้สหกรณ์ ครับ กับผมได้ยิ้มได้เท่าสมุยก็ย้อนจังซี่แหละครับ ก็ยังดีครับได้เป็นเงินก้อนได้ใส่หนี้ สหกรณ์ต่อไปผมก็พยายามลดหนี้ลงผมใกล้สิเป็นไทยแล้วครับ
สหกรณ์โคเนื้อหนองคายวากิวจำกัด กู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ จำนวน หกแสน บาท จัดสรรให้กับสมาชิกกู้จำนวน ยี่สิบหก ราย เพื่อเป็นทุนไปประกอบอาชีพด้านปศุสัตว์ เลี้ยงโคเนื้อวากิว
ทางสหกรณ์ได้ รับการจัดสรรเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ เป็นเงินพัฒนาอาชีพ นะครับมาหกแสนบาท ก็ได้นำมา แบ่งให้สมาชิกกู้ยืมมาพัฒนาอาชีพนะครับ สำหรับผม กับสมาชิกส่วนมากก็ นำมาซื้อวัตถุดิบมาผสม อาหารเองใส่เลี้ยงงัวพวกงัวขุนที่เป็นวากิวของ ของฟาร์มผมเองนะครับ มันจะเหลือต้นทุนการผลิตอยู่ที่ประมาณห้าบาทกว่าๆ ก็ลดไปได้เกือบครึ่งโตครับ
สหกรณ์การเกษตรนิคมโพนพิสัยจำกัด กู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ จำนวน หนึ่งล้านสามแสน บาท และจัดสรรให้สมาชิกทั้งหมด สามสิบ ราย เพื่อเป็นทุนไปประกอบอาชีพด้านการเกษตรและปศุสัตว์
ผมเริ่มเข้าโครงการเนาะที่ทางสหกรณ์เอาไปอบรม แล้วก็กู้เงินมาเลี้ยงแบะเป็นรายได้เสริม ผมได้มาแปดตัว น้ำหนัก อยู่ที่ร้อยห้าสิบกิโลรวมครับ แล้วเลี้ยงอีกเดือนหรือสองเดือนคาดว่าผมสิได้สองร้อย ห้าสิบกิโลขึ้นไป สองสามเดือนถ้าผมได้ตามเป้าหมายตามสองร้อยห้าสิบกิโลขึ้นไปผมสิมี รายได้อยู่หักค่าใช้จ่ายของอาหารของโรงเรียนของสหกรณ์ทั้งหมดแล้ว โครงการทั้งหมดแล้วผมสิมีรายได้อยู่ประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไปครับ ขอขอบคุณโครงการของสหกรณ์หรือเลี้ยงแบะ หลายๆครับผม
โครงการข้างต้นได้สะท้อนให้เห็นถึงประโยชน์ในการสร้างโอกาสให้สมาชิกเข้าถึงแหล่งเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อพัฒนาอาชีพ เพิ่มรายได้ ซึ่งจะส่งผลให้สมาชิกสหกรณ์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น